เนี่ยเจ้าของโฮมสเตย์ลุงสนั่นคือคนนี้เออดูด้วยครับคนนี้เนี่ยคุณลุงเอาอยู่หมดแต่ใครเรื่องมากลุงก็บอกเชิญไปอยู่ที่อื่น ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นคุณหญิงคุณนายมาบ้านฉันไม่มีคำว่าหญิงไม่มีไม่มีคำว่าคุณหญิงคุณนาย
พูดอย่างนี้เลย
พูดแบบนี้
<laughs>
ระดับผู้กับผู้การไม่ต้องมาอ้างตรงนี้ลุงไม่เอาแต่ตรงนี้คุณต้องติดดิน
อืม
พัทลุงเราเนี่ยมันเป็นทางผ่านอย่างเดียวคือพัทลุงเนี่ยมันอยู่เส้นทางหลังรถไฟก็อยู่ที่หนึ่งถนนเอเชียก็อยู่ที่หนึ่งแต่ตรงนี้มันเป็นจุดขายลุงเป็นผู้บุกเบิกตรงนี้ขึ้นมาโฮมสเตย์ลุงมีสโลแกนเขียนไว้ว่าเที่ยวสองเลสี่คลองสองป่าพลุสองเลคือทะเลสาบพัทลุงแล้วมีทะเลคือทะเลน้อย
แล้วก็มีสองป่าพรุ
แล้วก็เที่ยวคลองปากประคลองบ้านกลางคลองนางเลียมคลองยวน เพราะว่าเรารู้นี่ไอ้ตรงไหนทะเลอยู่ตรงไหนตรงไหนที่มันเป็นป่าเป็นพลุเราก็นึกออกมาแล้วก็ทำภาพออกไปเอาธรรมชาติไปให้เขาเขามีความประทับใจลุงก็มีความประทับใจเช่นเดียวกันแล้วเราจะขึ้นข้างหน้านี้นะครับเราไปเวียงแหเราไปเอาใช้โดรนได้เลย เพราะเป็นเอกลักษณ์ของตั้งแต่บรรพบุรุษมาเรามาหากินตรงนี้เราได้กุ้งได้ปลาเราไปขายใช่ไหมฮะและตรงนี้ก็เห็นดูแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของ บ้านเราต่อไปนี่มันจะหายหมดแล้วทะลิงตรงนี้มันลึกคลื่นมันซัดเข้ามาเนี่ยมันจะหายไปเรื่อยไปติดโน่นสะพานเฉลิมพระเกียรติตัวนี้จะเป็นทะเลเชื่อมกับทะเลสาบพัทลุงกับทะเลน้อยมันจะอยู่ผืนเดียวกันประมาณอีกสิบปีตรงนี้จะไม่มีละ เอาละดีใจด้วยนะพวกเธอมาถึงบ้านฉันเนี่ยฉันชื่อดาบตำรวจสนั่นเลื่อนแป้นเป็น ข้าราชการบำนาญแล้วก็ได้ตั้งโฮมสเตย์มาตั้งแต่ปี สามสิบจนมาถึงเวลานี้
โฮมสเตย์ที่นี่สามสิบห้าปีแล้ว
ใช่ใช่เป็นเป็นลูกเป็นผู้บุกเบิกคนแรกในจังหวัดพัทลุง เราปลูกมะพร้าวตอนนี้เราปลดอยากไปปลดเกษียณถ้าหกสิบปีแล้วมะพร้าวมันเจ็ดปีไม่รู้เราจะได้กินหรือเปล่าแต่หกสิบมาเนี่ยบางคนเป็นน้ำมะพลึกมาพาดแล้วก็มีบางคนเนี่ยกินบำกินบำเหน็จนะกินบำนาญอยู่ได้สองวันตายอ่ะถ้าเราปลูกอายุสี่สิบมันจะได้กินเห็นไหมนี่ลุงปลูกตั้งแต่อายุสี่สิบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ได้นอนได้หลับนอนนี่นี่บ้านของคุณลุงเนี่ยก็สร้างเองหมดเลยสร้างโดยมือของคุณลุงเองเลยตั้งตั้งที่คุณลุงไม่เคยเป็นช่างมาก่อนแล้วก็ถามว่าทำไมที่เธอไปได้
อืม
ไอเดียมันบอกว่าเป็นสถาปนิก
ไม่ใช่นิกนะนึก
ไม่ไม่ไม่นึกสถาปนิก เพราะโฮมสเตย์นี่มันเกิดจากของใช้บรรพบุรุษที่อยู่ตรงนี้แหละเมื่อก่อนในบ้านเราเต็มหมดเรามีของใช้หมดและตอนนี้ลุงก็ไปดัดแปลงมาความมุ่งมั่นที่เราจะทำตรงนี้ให้มันเห็นขึ้นมาว่าของที่มันไม่มีไร้สาระเราให้มีสาระขึ้นมาของใช้บรรพบุรุษสมควรจะเก็บรักษาไว้ถ้าไม่เก็บรักษาไว้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษจะหมดไป คิดว่าแปดสิบก็ยังสู้ไหวเพราะเราทำได้นี่ เราไปห่อมือห่อเท้าทำไมอ่ะเพราะลุงอายุนี่มันเจ็ดสิบเจ็ดแล้วธรรมดาก็นอนเตียงหมดแล้วตอนนี้ก็ไม่นอนแล้วเราอยู่กันสองคนตายายเราก็ละล้างจานซักผ้าทำกับข้าววิ่งเรือคือทุกคนที่เข้าบ้านลุงก็มียิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีหน้าเครียดเคร่งเครียดมาทั้งสิ้นเลยตรงนี้เห็นแล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใสลุงก็พลอยดีใจไปด้วยงานต่างๆที่เราทำถ้าเกิดมันเป็นผลดีเราก็มีความสุข